โอ้โหโอ้โหมันมาทางนี้แล้วจ้าลูกพี่ลูกพี่อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ผมขอโทษ ปิดไฟโอ้โหไฟแดงไฟแดงเอ้าเหี้ยติดเอ้ยทางกูมองทางกูมองทางอธิบายแล้ว เอาเหี้ยตัน ตัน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 เอ้ยทางนี้โอ้โห ไม่มีใคร งงหมดละ งงหมดละงงหมดละ ชิบหาย อีก6 วิก็หมดเวลาแล้ว เฮ้ยโฟเตอร์4 ชิ้นโอ้ไม่พอเวลา ไม่พอนะครับทุกคน เกมจะเก่าแต่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เพราะโอ้ย เหมือนเราจะผ่านเหมือนเราจะผ่านเหมือนเราจะผ่านเลยจ้า ช่วยด้วยช่วยด้วย ผมจะโดนมันนี่เซ็ตหย่อ ไม่อยู่แล้ว ของ ต้องการของโอ้โหข้าวิไม่ทันครับไม่ทัน ไม่ทัน นั่นไงหมดเวลาแล้ว โอ้โหไฟแดงมาทางนี้กูก็ไป กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว หลบนี่เป็นไงครับฉลาด อะไรโอ้โหมันมาแล้ว ช่วยด้วย กูจะโดนเซ็ตหย่อแล้วพ่อจ๋าช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย นี่เป็นไงจุกเก่ง